สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ถือโอกาสได้กลับมาทำคลิปอีกครั้ง จากที่หายไปนาน ก็ช่วงนี้ก็มีปัญหาเรื่องจิตใจแล้วก็ชีวิต ตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นเป็นระดับ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องงานศิลปะ แล้วก็ อ่า ช่วงที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้าง ที่ผ่านมาคือเราทำงานอย่างเดียวเลย ทำงานที่ไม่เกี่ยวกับการวาดรูปก็คือ ทำงานกลับมาแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์ คือไม่ได้แตะดินสอไม่ได้แตะสีเลย แต่ช่วงสี่วันที่ผ่านมา เราคิดว่าจิตใจเราเริ่มแย่แหละ พอจิตใจเราเริ่มแย่แล้วแบบทำอะไรดีอะ วาดรูป อะ รูปที่เราวาดในวันนี้ในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นรูปนี้ อะ เห็นไหมคะ รูปนี้นะคะ ชื่อว่า Memory Memory ก็คือความจำ ความทรงจำเก่าๆ ทำไมถึงมีดอกไม้ อันนี้ดอกไม้จริงนะ ดอกไม้จริง และรูปนี้มีกลิ่นด้วยนะ มีกลิ่นหอม กลิ่นแบบสดชื่นสดชื่น เรา อ่า เอาอโรมามาผสมกับสีน้ำ ให้มันเหมือนสีน้ำมัน มันก็ใช้ได้อยู่นะ เป็นสี สีอะคริลิก รูปนี้ ความหมายของเขานะคะก็คือ อ่า ความทรงจำที่ผ่านมาในชีวิตทั้งเรื่องดีและไม่ดีค่ะ จากที่เราเจอปัญหามรสุมหนักๆ ทำให้สภาพจิตใจของเราย่ำแย่นะคะ เราก็จะเกิดอาการเบิร์นเอาท์ พอเกิดอาการเบิร์นเอาท์เราก็ไม่รู้จะทำอะไร ไม่อยากวาดรูป ไม่อยากทำอะไรเลย อยากนอน อยากฟังเพลง อยากเล่นโทรศัพท์ แต่พอนานวันมัน มันเบื่อ แล้วเมื่อสี่วันที่ผ่านมาเรา เรารู้สึกว่า สภาพจิตใจเราเริ่มไม่ดีแล้ว เราต้องหาอะไรทำ หรือว่าเราต้องไปไหนสักที่หนึ่ง แต่ช่วงนี้บวกกับทุนทรัพย์ไม่ค่อยพอ หมายถึงเงินไม่พอ <laughs> เงินพอแค่ค่าใช้จ่ายประจำวัน ค่ากินประจำวันเท่านั้น แต่ว่าการที่เอาเงินออกไปเที่ยวนู่นนี่นั่น มันยังไม่มีขนาดนั้น ก็เลยเบื่อ เบื่ออยู่ห้อง แล้วเราก็คิดว่า ความฝันเราคืออะไรวะ ขอโทษนะ ความฝันเราคืออะไร ความฝันเราคือการวาดรูป การทำ YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ อยากเป็นศิลปิน เราก็เลยกลับมาวาดรูป แต่ณตอนนั้นที่แบบวาดรูปเป็นรูปนี้นะคะ เป็นรูปนี้ รูปนี้นะคะ คือตอนนั้นน่ะ ตอนที่เราลงสีไป เราคิดอะไรไม่ออก แล้วก็ปาดปาดปาด แล้วตอนนั้น ตอนนั้นเฟรมแผ่นเนี้ยเป็นรูปพระพุทธเจ้า เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าเป็นรูปไหน คือเราอ่ะจะวาดพระพุทธเจ้าตอนแรก วาดทิ้งเอาไว้นานมากๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำจนสำเร็จ คือเราเวลาเราไม่มีอารมณ์ทำอะไร เราจะลงรายละเอียด หรือเพ้นท์อะไรไปบนผ้าใบหรือกระดาษได้เลย คือตอนนั้นอะมันต้องเปลี่ยนแล้วแหละ คือไม่อยากวาดอะไรที่มันแบบมันเคร่งเครียด ต้องใช้เวลานาน ก็เลยแบบปาดไปเลย เอาสีทาทับไปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยได้ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา งานชิ้นนี้นะคะ เป็นงานแนว Abstract Art งาน Abstract Art เป็นรูปแบบของนามธรรม คือมันเป็นงานที่มันเกี่ยวกับจิตใจของเรา แต่ขึ้นอยู่กับอารมณ์หรือสภาพแวดล้อม คือสภาพจิตใจของเราอ่ะ ก็อย่างที่เห็น อ่า รูปนี้ชื่อว่า Memory Memory ก็คือความจำ ความทรงจำเก่าๆ ทั้งดีและไม่ดี แต่ส่วนใหญ่ดูจากรูปนี้ อันนี้คือหัวใจที่แตกร้าว ก็คืออกหักค่ะ โดนทอดทิ้ง ร้องไห้ แล้วก็มีมือแบบนี้ ทำไมถึงมีมือแบบนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราทำแบบนี้ไง จะทำให้ดู ทำแบบนี้แบบไม่เอาแล้ว no no I don't know ไม่เอาแล้ว คือไม่ต้องการอีกแล้ว พอพัก อยากพักใจ มันเจ็บมามากพอแล้ว อย่างเงี้ย ส่วนดอกไม้นะคะ ดอกไม้สื่อถึงอะไร ดอกไม้สื่อถึงความทรงจำ ทำไมต้องเอาดอกไม้มาติดเหรอ มันสื่อถึงความทรงจำ ดอกไม้เวลา อ่า ได้มาใหม่ๆ หรือเด็ดมาใหม่ๆ มันจะสดแล้วมันจะสวยมาก ก็เหมือนความรักที่แรกเริ่ม ดีทุกอย่าง แล้วมันสดใส มันสวยงาม ทุกอย่างมันดีไปหมด แต่สุดท้าย พอนานวัน จิตใจคนมันเปลี่ยนได้ทุกวันเนาะ มันก็เริ่ม เปลี่ยนแปลง เริ่มเหี่ยว ไปตามกาลเวลา เหมือนความรักก็คือต้องเลิกรากันไปแล้วเหลือไว้แค่ความทรงจำ เราจะจำภาพในนั้นภาพที่ที่สวยงาม เราจะจดจำภาพที่สวยงาม ภาพวันแรกที่เจอ ในความทรงจำตลอด แล้วมันจะเหลือไว้แค่ความทรงจำที่มันเคยสวยงาม แต่ว่าเวลาแห้งมันก็มันก็ยังมีความสวยงามอยู่นะ เอาดีๆ แต่มันแค่ไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเอง มันมีแต่ความเศร้า แต่ถ้าใครเจอเรื่องราวแบบนี้ก็ขอให้ move on ได้ไว แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ตรงสีสันสวยงามเป็นรูปแอบสแตรกแบบนี้ มันคือสายลม หรือว่าพายุที่โหมเข้ามา เหมือนความรัก ความรักก็เปรียบเสมือนสายลมที่พัดผ่านเข้ามา รูปนี้นะคะ เรืองแสงได้นะ เพราะว่าใช้สีอะคริลิกที่เป็นสีสะท้อนแสงนะคะ ใช้ไฟแบ็คไลท์นะคะ ตอนกลางคืนเขาจะเรืองแสงได้ รูปนี้นะคะ ถ้าตอนกลางคืน เขาจะสื่อถึง อ่า เวลาเราเจ็บปวดมากๆ เราร้องไห้มาตลอดทั้งวันแล้ว พอเราร้องไห้มาตลอดทั้งวันแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะคิดได้ว่า เออ เราร้องไห้พอแล้วล่ะ พรุ่งนี้เราจะต้องเริ่มใหม่ พรุ่งนี้เราจะต้องสดใสให้ได้มากกว่าวันนี้ ไม่ใช่ว่าคนเราจะร้องไห้ไม่ได้นะ เราร้องไห้ได้ แต่ว่า เราร้องไห้ได้ แต่ว่าเราจะต้องรักตัวเอง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะต้องรักตัวเอง พรุ่งนี้เราจะต้องสดใสให้ได้มากกว่าวันที่เราเจ็บปวด รูปนี้ก็ รูปนี้นะคะ เขาก็จะส่องแสงสว่างออกมาตอนที่ ไม่มีใครเห็น เราอยู่กับตัวเราคนเดียว ถ้าเห็นว่าเราสดใส เราร่าเริง เรายิ้มแย้ม ก็แปลว่า เราทำใจ เรา move on ได้ เรามีทัศนคติที่ เรามีทัศนคติที่ดี และเราจะต้องสดใสให้ได้มากกว่าวันที่เราเจ็บปวด ฟังแล้วดูงงๆไหมคะ ถ้าเข้าใจก็ ก็ดี เข้าใจก็ดีค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ย เราได้แรงบันดาลใจจากละคร อ่า ทองประกายแสด เราพูดได้ไหม พูดได้แหละ ใช่ไหม เรื่องทองประกายแสด เราชอบมากๆ แล้วทุกคนก็ชอบเหมือนกัน ใช่ไหม ทำไมถึงและ ทำไมถึงได้แรงบันดาลใจจากเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นชีวิต มันเป็นชีวิตของเรา มันคล้ายๆเลย คือเราก็เจอเรื่องราวความรักมามากมาย แล้วก็เจ็บปวดกับเรื่องนี้มาเยอะ เราเคยวาดรูปรูปหัวใจ ที่เป็นหัวใจที่แตกร้าว เดี๋ยวเราเอารูปมาให้ดูดีกว่า ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ดูชุด ชุดเหมือนคลิปนั้นเลย จำได้ไหมคะ ถ้าใครเข้าไปดูน่าจะจำได้นะ อันนี้นะคะ ก็รูปที่เราวาด รูปนี้ ก็จะมาเชื่อมต่อกับรูป รูปนี้ รูปนี้เชื่อมต่อกับรูปนี้ค่ะ ถามว่าเชื่อมต่อยังไง เชื่อมต่อทางด้านจิตใจค่ะ เพราะว่าอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่จำไหม ไม่จำ ไม่จำ เจ็บ ล็อกหัวใจแล้ว เปิดหัวใจก็ เจ็บอีก แตกร้าวอีก ก็เลย มาเป็นรูปนี้ขึ้นมา เพื่อย้ำเตือนว่า เราควรจะพักก่อนไหม เราควรจะอยู่คนเดียวก่อนไหม ถามว่าอยู่คนเดียวตอนนี้ มันแย่ไหม มันไม่แย่เลยนะ มันสบายใจมากกว่า ตอนที่มีใครเข้ามาในชีวิต แล้วต้องมานั่งทะเลาะกัน ต้องมาแบบ แคร์ความรู้สึก เราเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนนะ แต่ว่า เราเป็นคนที่พูดแล้วอาจจะ ใช้คำพูดที่ตรงไปนิดนึง เราเป็นคนที่ แคร์ความรู้สึก แต่เราเป็นคนพูดตรง อาจจะทำให้ คนที่ฟัง เจ็บ แต่เราเจ็บกว่า เราเจ็บกว่าเพราะอะไร เราเจ็บกว่าเพราะว่า การกระทำ เจ็บที่การกระทำของเขา ที่มาทำกับเรา แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ช่างมันเถอะ ก็เหลือทิ้งไว้แค่ความทรงจำ ที่เรา ไม่มีวันลืม ก็ถือว่าเป็นบทเรียนในชีวิตที่ ราคาแพง ก็ จบแล้วคลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มาบ่นให้ฟังถึงชีวิตที่ผ่านมา ถ้าคลิปนี้ดูแบบเศร้าๆหมองๆก็ ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เห็นไหมว่าเรายิ้มได้ เรา เราสู้ ทุกคนต้องสู้นะคะ ขอให้ คลิปนี้เป็น แรงบันดาลใจให้กับ คนที่ชอบวาดรู ปนะ การวาดรูป ถ้าใครไม่ได้เขียนหนังสือ ไม่ชอบการเขียนหนังสือ รูปวาด รูปวาดอาจจะบ่งบอกว่า เรารู้สึกยังไง เรากำลังคิดอะไรอยู่ ถ้ารูปวาด ถ้ารูปวาดเรามีความสุข ตัวเราก็มีความสุข แต่ถ้ารูปวาดของเรา มีแต่ความทุกข์ มีความเสียใจ มีความทรงจำอยู่ ก็แปลว่าเรากำลัง ก็แปลว่าเรากำลังกังวล กำลังเครียด แต่ตอนเนี้ย <laughs> เรากำลัง กำลังปล่อยวางนะ ถามว่าเครียดไหม ก็ไม่ได้เหมือนกับตอนแรก เราพยายามที่จะให้กำลังใจตัวเองว่าเราต้องสู้ เราต้องเข้มแข็ง เพราะว่าความฝันของเราอะ มันมาได้แค่นี้เอง เราจะต้องไปให้ไกลกว่านี้ เรายังอายุยังน้อย เราต้องไปให้ไกลกว่านี้เว้ย ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เคยอกหัก เคยเสียใจนะคะ ให้กำลังใจตัวเองด้วย ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดู เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าตั้งใจมากๆ ที่จะทำความฝันตัวเองให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีคนดูเยอะก็ตาม แต่ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามช่องแล้วก็เข้ามาดูคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ตอนนี้หิวมากเลย โอเค บ๊ายบาย ฝากผลงานชิ้นนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็มาคอมเมนต์ติดตามช่องกันได้นะคะ คลิปหน้าอาจจะมีศิลปะใหม่ๆก็ได้นะ ก็จะหาเวลามาทำคลิปนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ขอพักจิตพักใจก่อน ปวดหัวแล้ว ช่วงนี้เป็นไมเกรน แล้วก็ มี อ่า สุขภาพร่างกาย ไม่ค่อยแข็งแรง ไม่สบายป่วยบ่อยนิดนึง ก็ ทุกคน ก็ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย